ก้อยสาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้า มาจำก้อยสิมาอัปเดตบ้านกับร้านค้าให้เบิ่งหลังจาก บ่ได้ถ่ายประมาณ สองเดือนแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะอันนี้ก้อย สิยกเป็นร้านค้าจ้ะ นี่ร้านค้ายกเสาเมื่อวานนี่จ้ะ เดี๋ยวนำไปตัวบ้าน บ้านฉาบแล้ว เหลือปูกระเบื้องเหลือตกแต่งจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน โซนทางนี้ก็สิเป็นปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวก้อยพาย่างเข้าไปเบิ่งในบ้าน อันนี้เพิ่น เชื่อมเหล็กไปแล้วจ้ะนี่เชื่อมเหล็กไว้ยก โค้งร้านค้า เชื่อมเหล็กต่อเหล็กไว้แล้ว มื้อนี้ช่างยังบ่ทันได้มาจ้ะนี่ ข้างๆบ้านเนาะเดี๋ยวก้อยพาเข้าไปเบิ่งข้างใน คืนนี้เป็นฝนรินเมื่อวานนี่ เดี๋ยวเบิ่งข้างหลัง ข้างหลัง เมื่อวานนี่ช่างมาเฮ็ดไฟ เดินสายไฟจ้ะ อันนี้เป็นครัว ร้อยสายไฟแล้ว เป็นครัวเป็นอิหยังแต่ว่าตกแต่งยังบ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ อืม สิได้มากวาด ขยะออก อันนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนห้องใหญ่เดี๋ยว เดี๋ยวก้อยพาไป อันนี้เป็นห้องนอนจ้ะ ห้องนอนห้องใหญ่เนาะมีสิมีห้องน้ำในตัว ก้อยเฮ็ดห้องน้ำในตัวห้องนอนห้องใหญ่ หลังเล็กๆกระทัดรัดจ้ะ เก้าสิบหกตารางเมตรนะจ๊ะพื้นที่ใช้สอย อันนี้เป็นห้องโถง นี่คือห้องโถง อันนี้เป็นอีกห้องนอนเล็กห้องนอนหนึ่ง อันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำในบ้าน นี่ ห้องนอนเล็ก อีกประมาณเดือนหนึ่งก็แล้วจ้ะเดี๋ยวก้อยสิมาอัปเดตไทยให้เบิ่งเนาะ เย็นดีโล่งข้างหน้าบ้านเฮานี่ก็จะเป็นร้านค้า ร้านค้าแปดคูณแปดจ้ะแล้วก็สิเป็นห้องนอนน้อย เป็นเฮ็ดเป็นห้องนอนน้อยห้องหนึ่งก็สิใส่กระจกฝากข้างหน้าข้างหน้านี่เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งจ้ะเดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างแล้วก้อยสิอัปเดตให้เบิ่งเนาะเฮ็ดอันนี้แล้วอันเฮ็ดบ้านแล้วเฮ็ดร้านค้าแล้วก้อยก็สิให้เพิ่นเฮ็ดรั้วเฮ็ดรั้วเสร็จแล้วก้อยก็สิเริ่มเฮ็ดปั๊มน้ำมันจ้ะให้มีหม้องอยู่ก่อนเนาะจั่งค่อยสิอั่นเอาปั๊มมาลงค่อยสิได้เฝ้าไปแล้วจ้ะก็ขอบคุณจ้ะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งเนาะขอบคุณสำหรับการกดติดตามจ้ะไว้จั่งใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะสวัสดีจ้า